เดี๋ยวมีเรื่องนึงครับจะสืบเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วถ้าเกิดว่าใครจำกันได้มีเด็กม.สาม คนหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าโดนคนขับรถสองแถว ไม่ยอมทอนเงินนะตอนนั้นคือว่าจ่ายไปร้อยหนึ่งไม่ยอมไม่ยอมทอนเงินผลปรากฏว่าก็เลยไปก่อเหตุที่จะฆ่าตัวตายล่าสุดครับไปเกิดเหตุอีกแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีฮะก็เด็ก ชั้นม.สาม นี่แหละ
คนเดิมค่ะ
คนเดิมเลยนะฮะก็ไปขึ้นอยู่บนสะพานลอย เอามือข้างหนึ่งจับเอาไว้แล้วก็ตัวหนึ่งเหมือนว่าจะเอนตกลงไปเจ้าหน้าที่เนี่ยเจรจาอยู่นานเลยนะฮะนี่เดี๋ยวดูกันหน่อยว่าทำไมเนี่ยเขาถึงไปก่อเหตุที่จะคิดฆ่าตัวตายกันอีกแล้วนะครับ ดูนะฮะว่ามีทั้งเพื่อนนักเรียนหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาต้องเข้าไปเกลี้ยกล่อมนักเรียนชายนะครับขณะที่พยายามจะกระโดดสะพานลอย บริเวณด้านหน้าซอยเนินพลับหวานตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ตำรวจเนี่ยต้องใช้รถขวางปิดการจราจรนะครับพร้อมกับเจรจา พูดคุย โดยที่นักเรียนดังกล่าวร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ โดยใช้มือเดียวเนี่ยจับราวสะพานลอย จากการเกลี้ยกล่อมของเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีครับก่อนที่จะ จับน้องและก็ดึงเด็กเนี่ยกลับเข้ามาบนสะพานลอยเหมือนเดิม แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ ได้ควบคุมตัวเด็กนักเรียนที่พยายามจะกระโดดสะพานลอย ไปสงบสติอารมณ์แล้วก็อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด เพื่อเฝ้าดูอาการต่อไป แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยทราบว่านักเรียนคนดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นคนเดียวกับที่เคย พยายามจะฆ่าตัวตายจากสาเหตุ คนขับรถสองแถวเนี่ยไม่ยอมทอนเงินค่าโดยสารเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนั้นนะฮะ
ค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบไปแล้วนะคะ พบว่าน้องมีปัญหาครอบครัว แล้วก็มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ต้องรับประทานยารักษาอยู่ตลอดนะคะ น้องเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่กับป้าในพื้นที่อำเภอบางละมุง แต่ยังไม่ทราบว่าเพราะอะไรถึงพยายามที่จะก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ จริงๆแล้วภาวะของคนที่พยายามฆ่าตัวตาย
ครับ
มีโอกาสที่ถ้าก่อเหตุไม่สำเร็จจะพยายามก่อเหตุซ้ำ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะไร
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เป็นคำถามสำหรับคนที่ติดตามข่าวนี้ก็คือ รอบที่แล้วเนี่ยที่น้องพยายามก่อเหตุเนี่ยนะคะ ครั้งนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาดูแล แล้วก็บอกว่าส่งตัวให้กับแพทย์แล้ว
อืม
แล้วทางเจ้าหน้าที่ของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็มาดูแล มาดูแลสาวไปถึงต้นสายปลายเหตุว่าในครอบครัวเป็นยังไง มีใครดูแลน้องบ้างน้องเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ
ครับ
คุณครูก็ก็เข้ามาดูแล คือมีกลไกที่ผู้ใหญ่เข้ามาดูแลค่ะ
อืมอืม
แต่มีคำถามว่าดูแลกันอยู่กี่วัน
ครับ
แล้วกระบวนการในการดูแลเนี่ยค่ะ มันจบไปแล้วหรอ ถึงทำให้เด็กเนี่ยนะคะ หลุดออกจากระบบการดูแลแล้วก็ กลายเป็นว่าพยายามที่จะมาก่อเหตุซ้ำอีก
อืม
คืออะไรที่เป็นจุดบอดเป็นจุดบกพร่องตรงนี้กันแน่นะคะแล้วแนวทางในการดำเนินการจริงๆเนี่ยค่ะเป็นอย่างไรสำหรับเด็กหรือว่าวัยรุ่นหรือว่าคนที่พยายามจะฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะจริงๆแล้วถ้าผ่านขั้นตอนในการประเมินความเสี่ยงประเมินสภาพจิตใจกันไปแล้วเนี่ยนะคะอาจจะต้องมีการพิจารณาหรือว่า เคาะออกมาเลยนะคะคุณหมอจะต้องเคาะออกมาเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูจากความเสี่ยงที่ประเมินกันแล้วเนี่ยควรที่จะได้รับการดูแลจากแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลเลยหรือไม่หรือเป็นการนัดหมายให้มาพบแพทย์ทุกสัปดาห์หรือว่าทุกสองสัปดาห์พอนานๆไปอาการอยู่ตัวแล้วรับประทานยาต่อเนื่องก็นัดกันมาเดือนละครั้งมีการนัดหมายมีการดูแลกันใกล้ชิดแบบนั้นหรือไม่
ฮะ ครับ
แต่ว่าข้อบกพร่องจุดบอดหรือว่าข้อจำกัดหนึ่งไม่ใช่ข้อบกพร่องสิต้องบอกว่าเป็นข้อจำกัดหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือภาวะทางครอบครัว
อืม อืม
คือเราไม่สามารถที่จะ ก้าวล่วงได้ว่าน้องเนี่ยได้รับการดูแลเอาใจใส่
ครับ
มากน้อยแค่ไหนหรือว่าทางบ้านเนี่ยมีข้อจำกัดมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลจากคนในครอบครัวหรือว่า คือในบ้านนะคะเป็น ครอบครัวเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งแข็งแรงที่สุดที่จะปกป้องน้องได้
ตอนที่เรารายงานไปเนี่ยบอกว่ามีปัญหากับครอบครัวนะฮะแล้วก็ อยู่กับป้าบ้างบางข้อมูลบอกว่าก็อยู่กับพี่ แล้วก็มาอีกบางข้อมูลเนี่ยบอกว่าก็ถูกเหมือนโดนแกล้งว่าอย่างนั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันแล้วนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยอย่างเพื่อนเองหรือว่าคนที่เข้าไปเจรจากับน้องนะฮะเขาพยายามถามเหมือนกันว่าสาเหตุที่น้องเนี่ยจะมาก่อเหตุแบบนี้เกิดจากอะไร น้องเขาไม่ได้บอกสาเหตุนะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ยสาเหตุก็คือว่าเรื่องของไม่ได้ถูกทอนเงินจ่ายไปร้อยหนึ่งไม่มีเงินนะฮะที่จะไปซื้อข้าวกลางวันกินก็เลยไปก่อเหตุถึงขั้นว่าเขียนจดหมายเลยว่าอย่างนั้นแต่ในรอบนี้ฮะไม่ได้บอกสาเหตุนะฮะ เพื่อนก็พยายามถามนี่ต้องชื่นชมเพื่อนฮะสังเกตไหมฮะ
สองรอบเลยค่ะรอบที่แล้วเพื่อนก็สังเกต
เออ เออเพื่อนเนี่ยคอยแบบว่าตามประกบเลยนะฮะแล้วเราเคยคุยกันนะครับว่าบางทีเนี่ย การที่เราจะเห็นเพื่อนของเราคนใกล้ชิดเราครับไปโพสต์อะไร ในโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบนี้เนี่ยบางทีเขาจะส่งสัญญาณนะ คนที่ว่ามีภาวะแบบนี้จะก่อเหตุนะฮะแล้วเนี่ย เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่าเขาก่อเหตุจริงๆแล้วเพื่อนนี่สำคัญมากต้องคอยไปรับฟังนะฮะ คำพูดที่บางอย่างอันไหนที่ว่าพอพูดได้ก็พูดนะอันไหนที่ว่าเลี่ยงเลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงสู้ๆนี่กลับกลายว่าพูดไม่ได้เฉยเลย
ค่ะอ่า
ต้องบอกว่าสู้ไปด้วยกันทำไม่ก็ได้ฮะการเจรจาการพูดคุยกับคนที่มีภาวะแบบนี้เนี่ยเหมือนว่าเราเนี่ยอยู่กับเขา อยู่เคียงข้างกับเขาแล้วถ้าเกิดว่าพบเห็นนะครับไปโพสต์อะไรในโลกออนไลน์ฮะบอกคนใกล้ชิดให้มาช่วยแบบ ดูแลเขาหน่อย บางทีในการรับฟังนี้เป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดด้วยซ้ำไปนะตามที่ว่าราชการเนี่ยบอกมานะครับ
ใช่ ค่ะยังดีนะคะกรณีนี้เนี่ยก็คือทราบแล้วว่าน้องเนี่ยมีภาวะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ครับ เออ ฮะ
แล้วก็มีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนะคะยังรู้สาเหตุบางอย่างที่เป็นปัญหาข้างต้นแต่ว่าการที่รถสองแถวไม่ทอนเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นให้ภาวะเปราะบางในจิตใจเนี่ยค่ะระเบิดออกมาแล้วก็ตัดสินใจที่จะไปก่อเหตุแต่ว่ารอบนี้เนี่ยยังไม่รู้สิ่งกระตุ้นหรือว่าสิ่งเร้าที่ทำให้ตัดสินใจซ้ำแบบนี้นะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ เออ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราสู้ไปด้วยกันนะฮะไม่มีใครแบบไปต่อว่าอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงนะครับ
ค่ะเล่ามาได้เลยนะคะบอกเพื่อนก็ได้บอกคุณครูก็ได้นะคะจริงๆก็มีหน่วยงานต่างๆนะคะที่สามารถที่จะเข้าไปปรึกษาได้เดี๋ยวฝากทางผู้ใหญ่ทางโรงเรียนก่อนก็แล้วกันนะคะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยนะคะให้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าผู้ที่ดูแลด้านสุขภาพจิต
เออ ครับ อืม ฮะ ครับ อืม
ในจังหวัดของท่านนะคะเข้าไปดูแลน้องให้ใกล้ชิดกว่าเดิมหน่อยนะคะ
ฮะ